มีคนติดตามแปดคนแล้วนะ
สิบลูกสิบ
แปดแปด
ดูให้ดีสองคนมากับลุง
ใช่เหรอ
วิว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 
ไม่รู้ใครก็รู้หน้าเป็นเพื่อนอยู่
อ๋อป๊อปปี้แหละ
ใครอะ
ก็ป๊อปปี้
แล้วป๊อปปี้ไหนอะ
บ๊อบปี้
ชื่อป๊อปปี้แหละ
ที่เขาเคยอยู่ข้างบ้าน
ที่เคยขายขนมถ้วยที่โรงเรียนแต่
เออ พ่อแม่เขาแล้วญาติเขาอยู่เอเน็ตน่ะขับรถตู้แล้วลูกที่ขับรถบริษัทอ่ะ
อ๋อบ้านหลังนั้นเหรอ
หลังนั้นติดโกเล็กไงติดโกเล็กมันเคยมาอยู่ตรงนั้นเพื่อนมันมาอยู่ตรงนั้น
ทำไมเขาจำลูน่าไม่ได้ทำไมเขาถึงถามว่ามีแฟนยังอะไรวะ
เขาก็ถามอย่างนั้นเขารู้อยู่ว่า Laalunaa เห็นโตเป็นสาวแล้วไง
จะมีมั้งเลยถาม
ดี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  เบลล่าทำตาหน้าเบื่อหน่าย
กดติดตามให้เราด้วยนะ
หน้าเธอเศร้าจังเลย
ลูน่าไปอาบน้ำเอ้ยไปล้างหน้าไป
ชีวิตเธอไม่น่าเศร้าเลยทำไมเธอเศร้าจังเลย
เดี๋ยวจะได้กิน
ไม่เห็นซื้อนมด้วยเลยนะ
เศร้าจัง
ซื้ออยู่หน้าบ้าน
ไปลุก outside อ่าฮะดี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  ดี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  น่าไปเล่นด้วยดีลูก แมวอ่ะ สีรู้นะนะ เอายกมาทั้งกล่องเลยลูก
คนดูห้าสิบคนแล้ว
โอ้
เร็วมาก แม่ฉันดูคนเดียวก็ยี่สิบแล้ว
ของแม่ห้าพันกว่า
ไม่ก็หมายถึงว่าไม่รู้
คนไลค์แค่สิบ
วิววิววิว
subscribe อ่ะเออเออ subscribe แค่สิบเองของเรา ของเราน่าเจ็ดแปดแล้วอ่ะ subscribe แล้วคนดูสี่สิบสี่ตอนนั้นดู ตอนนี้น่าจะเยอะแล้ว
คนดูห้า
เอารูปฝรั่งกับแมวเฮ้ย
เอาลูน่าเจ๊ทำให้ดู
เพจเขามามองมามอง
เดี๋ยววันนี้ถ้าสมมุติเล่นแล้วก็ลูน่ามาคอมเมนเรียเล่นดีๆนะเล่นเมื่อกี้ไม่ต้องเล่นนะเล่นเล่นอะไรคลาสสิกอ่ะแค่เอามากดเอาวิดีโอเฉยๆอ่ะ
เอ๊ะกิ๊กกี เขามองตาม Laalunaa ด้วยนะ
แม่น้องมันเพิ่งตื่นเพิ่งถ่าย
ถ่ายให้ติดแมวเบลล่าจะได้คิดถึงเอ๊ะจิกกี้
โอ้น้องไม่มีถ่ายเลยครับ
เดี๋ยวก็หมดเวลาเนี่ยสองวิ เขาก็ไม่เล่นเลยเขาจะนอนเฉยๆนี่เธอ
ไปไปล้างหน้าแปรงฟันไปก่อนกินนมไป
หันหน้ามาหน่อยจี้
มันจะได้สะอาดปากได้ไม่เหม็นเยอะ แสดงว่าคนที่น้ำหนักพวกดาราน้ำหนักสามสิบเก้าสี่สิบก็ตัวเท่าลูน่าเหรอ
อืม
ไม่มีเบ้าน้ำหนักอะไรขนาดนั้น
พอส่องออกกล้องมามันจะดู